Wow.
ไปคุยกัน
มาครับ ครับผมพูดอย่างนี้ได้ครับ ตรงนี้ฝ่ายกฎหมายได้
เออไปไปเลย
ครับผมครับได้ครับ
น้องน้องเดี๋ยวก่อนพอดีพี่มีตังค์
อ่าผม
อืม
พอดีพี่มีตังค์พอดีพี่มีตังค์เดี๋ยวพี่ไปโอนไปให้เลขที่บัญชีมาหน่อยเมื่อกี้คุยกับแม่เขาเขาไม่รู้เรื่องพี่อยากกู้อ่ะพี่ต้องทำไงบ้างอ่ะ
ไม่เป็นไรครับทุกอย่าง เนี่ยผมต้องการแค่ว่าทราบว่าคุณลูกค้าจะดำเนินการไหมหากไม่ดำเนินการก็แค่กด00มาครับ ผมต้องแจ้งเรื่องไปทางฝ่ายกฎหมาย ฝ่ายกฎหมายก็ต้องนำหลักฐานตรงนี้ไปครับ
อ๋อแล้วน้องโทรจากไหนอะครับเนี่ยแบงก์กรุงศรีที่พี่จะกู้เปล่า
ว่าคุณลูกค้าเนี่ยไม่ดำเนินการ ใช่ครับพระราม3ครับ สะดวกเดินทางมาไหม
อ๋อพระรามสามไปพบคุณอะไรครับ
มาได้เลยครับตรงเนี้ยนะครับ เข้ามาเลยครับ
พระรามสามไปเจอเลยนะ วางทำเหี้ยอะไร
เพราะอย่างนี้ เราก็รำคาญที่จะฟังเรื่องของคุณนะเนาะคุณมีปัญหาอะไรนะ่ะ คุณไปแจ้งความหรือคุณไปมีหมายศาลมาเลย เรายินดีรอนะ มันรำคาญน่ะไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะเราบอกเลยว่าเรารำคาญ เจอมาเยอะแล้วนะ
ครับผมโอเคครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจ
มันจะเอาตังค์เราให้ได้แหละ
มีทาง มันสอนกันมาแบบนี้ แต่เราก็พยายามหาวิธีแก้อย่างนี้ เนี่ยโปรไฟล์ของมันมันก็เป็นธนาคาร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ไงที่ทนายบอกว่าถ้ามันบอกว่าหัวตัวให้เราไปกด เราก็ลืมตัวไปกดตามมันหมดเลยบัญชีไม่เหลือเลย
แต่เดี๋ยวนี้มันเข้าบัญชีธนาคารกันหมดแล้วนะ
ตัวมันอาจจะอยู่ตะเข็บชายแดนเมืองไทยนี่แหละ
ใช่มันตัดต่อ
นี่ไงเห็นไหมพี่ยืนยันเนี่ยนะ นี่ไงพี่ยืนยันให้กด9เนี่ย
อะไรเงี้ย จะเห็นแบบเนี้ยมันมาอย่างเงี้ย
ทำเป็นแบงก์กรุงศรี เป็นเจ้าหน้าที่แบงก์กรุงศรีไง
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่ไหม
ตัดต่อใช่แต่เขา
ออกมาเลยครับผมรออยู่ครับแล้วไม่ต้องบอกว่าอยู่ที่ไหนนะ
นี่ไงพี่ยังพิมพ์มาเลย
อืม
พอล่าสุดอะ
นี่เจ้าหน้าที่เนี่ยผิดดำเนินการส่งเนี่ย
อืม มันจะ
เออเนี่ย